จะมหาลาพังโสโลลาหูเกตุจะมหาลาพังสัพพะพยังวินาศสันติสัพพะทุกขังวินาศสันติสัพพโลคังวินาศสันติลักขณาอาหังวันทามิสัพพทาสัพเพเทวามังปริยันตุสัพพทาเอเตนะมังคาราเตเชนะสัพพะโสถีภวันตุเตสาธุโอ้ใจสิขาด อืมมันไอไหมพ่อใหญ่ขันซาพ่อใดมันสิไอ อืม ในไข่เศร้าใหม่ๆเนาะเอาละ
อืม
เออเมื่อยตัว
อืม
อยากแล้ว เอออ้าวล่าหูล่าห้อยประจำชีวิตประจำวัน อุดรเป็นสร้างอาคเนย์อุดรเป็นสร้าง อีสานเป็นงัวบูรพาเป็นครุฑ อาคเนย์เป็นแมว เออทักษิณ เอ่อราชสีห์ หรดีเป็นเสีย ปัจจิมเป็นนาค
อืม
ซึ่งพญามารกับแม่ม่อนตัวเป็นตัวเพิง
บ่บ่ บ่หนีบออกเลยติพ่อใหญ่
ฮะ
บ่หนีบฝ่ายเลยติ
บ่
เอาไว้อีกคือเก่า
เออบ่ได้หนีดอกว่ามันสิได้สักกำอีหยัง
เออ
เออมันคนละระบบหมู่นั้นเจ้าค่อยหนีบ หมู่กูแก่กูสาเนี่ยอันนี้บ่มีกูแก่กูสา อันนั้นมีหวดมีมวยก่อน
อันนั้นมีแต่แนวดีๆเลยติ
โบราณ
อืม
เออเอาแต่รัตนสูตรของพระพุทธเจ้าเฮาตัวมันยังจบดี
อืม
อืมมันธรรมดาเด่น แต่ในฉะนั้นพวกนักปราชญ์อาจารย์มาซาจนป้าโธ่ มันของเล่นๆตัวนี้วะ
อืม
แต่กี้ก็ใช้น้ำมันเนาะ
เวลา อืม
คุมื้อ
ตะกี้
เวลาเป็นมรณะเขาก็สวดจังซี่ล่ะ
โอ
เฮ็ดได้ซุมื้อบ่พ่อใหญ่
้
ได้คู่มือบ่เรียกมือ
มื้อใดสิว่างว่าเฮ็ดไปให้พ่อใหญ่เข็นจักนั่นให้เพียงมื้อใด
เออว่าเจ้าหมอว่างทั่วควันมื้อใดว่างว่าซั่น
เนาะ เฮ็ดให้
เออ
เอาออดๆแอดๆอยู่
เพิ่นบอกว่าอาจารย์สำรวยเป็นเด็กวัดเฒ่าจันดินตะกวันพายุเขาอีนางผมจะนำพ่อยี่เดินตายแล้วไปส่งบุญตำรวจพาไปซะแล้ว
อืม
คันคนสิตายสิซอยเขาได้ที่เขาเรียกมือเถอะวะ ต้องไว้ให้ได้ตัว
เออ
ฮะ พยาบาลเอาเงินใช้เลยบังสิพาถวายท่าน
อืม
จังซี่มันต้องไปค้ำคูณตัว
มาใส่บาตรมา
เอามาเงินเงินมาใส่เด็ก
รับไปกัน เอาที่ซื้อว่าได้เด้ของถวายตัวนี้
อืม
ถวายเจ้ากรรมนายเวรเขาตัว
อืม
เอาจังซี่มันก็ก้าวหน้าดีบ่แพ้หมอ ให้พวกกรรมนายเวรรับออกไปเลย
อืม
เอาอยู่ฉันสบายตัว อย่าลืมหาเจ็ดเด้อเขาปล่อยบักใหญ่เด้หาเจ็ด
หืม
<laughs> มาเย็ดเด้
เด้อ โอ้ยทั่วไปฮอดเวียงจันทน์พุ่น
ห่วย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 
เห็นเพิ่นเห็นเพิ่นซื้อมื้อเช้าตัวละห้าร้อยพุ่นล่ะ
อีโสแล้ว โตละหมื่นน่ะเจ้าของเขาซื้อ
อื
ห้าขีดตัวละ
ม
แต่ว่าที่ห้องสิถือบ่
ห้าร้อย
ไปได้อยู่ไส
ไพ่กระซิบไพ่กระซิบ
โอ้
อืมเออ
ติ
ไพ่กระซิบเขา เอาจับใช้
เออ เจ้าก็ได้
เอาถือไว้
เออ
พระถวายท่านไว้
ตี
อืม
อาบานี้เจ้ากรรมนายเวรมาแล้วว่าเครื่องเสวย เออของพยาบาลทุกครอบครัวทั้งลูกทั้งเต้าเบิดได้นี่ เออ
อยู่ดีมีแฮง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพียรทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นในเวลาหุนตู่จงไปสู่สุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลยอภยาปัจจาหุนตู่จงไปสู่สุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานิคาหุนตู่จงไปสู่สุขเถิดอย่ามีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตนังไปหาลันตู่จงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนไว้ให้พ้นจากทุกภัยทั้งหมดทั้งสิ้นเถิดอาวันอิทังโนยาตินังโหตุสุขิตันตุยาตโยพยาหมานและครอบครัวขอตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาลถึงบิดาและมารดาครูบาอาจารย์ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกันประชาชนทั่วไปทั้งไกลใกล้มีส่วนได้ในกุศลผลของฉันทั้งเจ้ากรรมและนายเวรและเทวันขอให้ได้กุศลผลของฉันทุกท่านทุกคนเถิดสาธุ เรียบร้อยไปกิมให้เท่าท้องเท่านั่น
อืม
ศัตรูขุดมันไล่แรงขุดสิหยุมนักใส่ขาดเอาไปตั้งฐานตกคุณ
อื ม
อันเนี้ยเขาตั้งใจรับเด้ไอ้หมอื่นบ่ตกเด้
อันนี้ก็เอาไปบ่เจ็บบอกแต่มันถือไปได้เด่น
ห่วยสิเก็บของใดแต่ว่าจะบ่มันบั่นมันทั้งแม่ตัววันใดขาหักไหม
เด้
เสียดายกล้วยมากินวันนี้ไหม
บ่บ่ได้ว่าดอกมันสิหนักซั่นดอก
มันบ่หนักห่วยคนหนุ่มเอาไป
คนมันบ่ไป
เอาใส่รถยูนไหม
โอ้
ผู้เฒ่าจะไปได้หรือ
เอาไปไว้ทางตะวันตกเอาไปไว้หม้องจั่งใดล่ะพ่อใหญ่
มองว่าสาธารณะพุ่นแหล้วมองมีคนพุ่นแหล้ว
กูน่ะสี่แยก
ทางโค้ง
เอาไว้เอาไว้กลางกลางถนนเลยติ
ริมถนนริมถนน
โอ้ริมถนน
เออว่าตรงมีบ้านคน
พุ่นละเลาะ ทางไปนาพ่อใหญ่อั่น
จันจันหมอนพุ่นเนาะ
ใส่รถไปก็ได้ตัว เออใส่รถไป
พ่อใหญ่
โอ
ก็ได้
พ่อใหญ่หมอนนั่นแหม
้เอา
เอาไปไปไปเลย
น้อง
อ่าครับครับครับ
เก็บผู้เฒ่าจมไปสิไหวอยู่ในปัน
<laughs> อ้าวครับ
ตั้งต่อลม
เอารถยู่มายู่ไปได้หลายคัก
ครับอันนี้ก็เป็นพิธีกรรมนะครับใน
นี่
เอารถยู่ยู่เลยเนาะ
การ เอ่อ
เอายังไปก็ได้วะ
แต่งบูชาโชคนะครับ
อืม
มื้อนี้คนอีสานขอลาไปจากพี่น้องไปก่อนสวัสดีครับ
ปวดแขนแต่บัด